3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงถึงภูเก็ตแล้ว
ไอ้เหี้ยมีผู้ชาย เด็กไปว่ะ
อยู่ไหม คนนี้เหรอ เราชื่ออะไร
ชื่ออะไรครับ
ชื่อออย
ใช่ครับชื่อวิน
เดี๋ยวไปนะ พวกพี่มีข้อมูลนะ
ครับ
เราเอาบัญชีไปให้ใคร
บัญชีให้ใครผมไม่เคยให้ใครครับพี่
ชื่อนะ นี่ชื่อเรานะ
ถูกครับชื่อถูก
นะต้องหากระทำความผิดฐานฉ้อโกงทรัพย์โดยแสดงตนเป็นคนอื่นนะ ครับพี่ถาม ตรงๆพี่อยากฟังจากปากเรา เรื่องเป็นยังไงเล่าให้พี่ฟัง
ไม่คือบัญชีที่เป็น UOB อะผมเคยเปิดใช้ แล้ว ก่อนหน้านั้นคือผมก็ไม่ได้เดินเงินใช่ไหมฮะก็คือไม่ได้ใช้เงินแล้วก็อยู่ๆมันก็ ยกเลิกไปผมก็คือถอนแอปไปอะครับเพราะว่าไม่ได้ใช้
เราตกลงขายบัญชีให้เขา
ใช่ครับเพราะว่าเงินล้วนๆครับที่จะเอาไป
คือแล้วก็คือทำการยืนยันตัวให้เขาด้วย
ใช่ครับพร้อมส่ง หน้าบัตรประชาชนให้เขา
เราส่งอะไรให้เขาบ้าง
เป็นแอป เราส่งแค่ รหัส ส่งรูปถ่ายตัวเองประมาณ10รูปครับแล้วก็ส่งหน้าบัตรประชาชนหน้าหลัง แล้วก็รูปถ่ายตัวเองแค่นั้นเลยครับ